ครับ
เฮ้ย
ทำไมคุณต้องมาจ้องหน้าผมแบบนั้นด้วย
ทาดีๆนะคนเขาทามาดีแล้ว
เรื่อง เอาผมจะบอกว่า เรื่องอันนี้คือเกมเรื่องครอบครัวเอาไว้ก่อน เรื่องครอบครัวเอาไว้ก่อน
พูดดีๆอะไร
เอา อันนี้คือแพ้นะชนะนะ
หมดเวลาแล้วหรือเปล่าหมดเวลาแล้ว
ยังไม่หมด เอาผมขึ้นทำงี้
โอ้
เร็วหลับตามันที่เข่าตาหลับตาเดี๋ยวมือปิดหลับตา
ไม่เราก็เอาแป้งไปให้นุกไหมเดียว
มันที่เข่าตาเอาตาไว้ เอาตาหลับตาไม่ผมดูไงว่าแป้งเข้าตาคุณไหมหลับตา
โอ้ชีวิต เร็ว อย่าให้นี้ได้ชนะนะ
น่ารักจังเลย
นุก
โอเคเชิญคุณนุ๊กนั่งประจำที่
นั่นไง
โอเคครับพร้อมแล้วเชิญเลยครับ ไปครับให้เขากินครับ
ผมไม่ให้เขากินผมจะขอฝาก
เชิญช่างภาพจับภาพหน่อยฮะ
ต้องกินให้หมดนะครับ
ใช่ครับต้องกินให้หมดทุกคนครับ คนแรกหมดแล้วครับ
ทำไมทุกคนก็ไม่ตก
คนที่สองหมดแล้วครับ
ถ้ากินให้หมดต้องฝากแพ้อย่างเดียว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สมมติเราพูดออกนี่ก็แพ้สองคูณสอง
ไม่ใช่แพ้ครับให้ดื่มอีกครับอีกรอบนึงครับ
พูดออกได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ได้
ไม่ได้ครับ
เอาเหรอ
<laughs> ดื่ม
ถ้าคุณแบบนี้คุณไม่ได้นะ
ผมจะกินแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ต้องตั้งใจกินดีๆนะ
<laughs> โอเคปรบมือครับผม โอ้นะฮะ
โอเค
หนักๆอันนึงแหละ
ครับ เอ้ยเอามีมดให้ไปดิวะ
เอ้ยมีมดด้วยเหรอ
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรนะครับสู้เขาเรา
มา
พร้อมแล้วก็เชิญครับเดินไปให้เขาดื่มครับให้หมดนะฮะถ้าไม่หมดก็ ต้องดูให้หมดนะฮะ
เดี๋ยวไปตามกันถ้าสะดุดแล้วน้ำมันคว่ำใส่หน้าผมคุณโดนนะเนี่ย มา
แต่ง
ถ้าน้ำคว่ำให้ดื่มใหม่นะฮะ
เอาละ
หมดแล้วแก้วมาวางครับ เดินถึงแก้วมาวางครับ
โอ้ยกินโอ้กินน้ำมันสวยอ่ะ
อุ้ยถ้าไม่ติดว่ากลืนลงไปแล้วนะ
<laughs> จะพ่นใส่หน้าใช่ไหม
แล้วพ่นในเปล่าเลยนะ ปรับแพ้3 ครั้งเลยแหละ
แพ้ไปแล้ว
โอเคปรบมือครับผม คือถามว่าเยอะไปไหมมันดีแล้ว
อ๋อไม่ใช่ผมจะฝากอันนี้
ทาเลยครับมีเวลา3 นาที ไม่ครับผมพิธีกรไม่รับฝากครับคุณมะขามครับ
อุ้ยทานนะเด้อเอา
เต็มปากนะฮะ
ให้โด่งให้ดังเด้อล่ะเอ้ย นี่ละ ดีแล้วเขาจะดีดังไปนานละ
ไปถอดข้อคุณนะ
ปีนี้ดังเด้อเดี๋ยวปีหน้าค่อยจังดัง เปลี่ยนกันเนาะรับตารับตาน้ำเนี้ยล่ะ
คุณแม่สงกรานต์ย้อนหลังนะคะ
อาวันมันต้องไล่
เดี๋ยวคนนี้รู้สึกแค่
ขอโทษนะคะ
คือเด็กใส่หลายเถอะเนาะ
โอ้ยคือพอเห็นว่าว่านกูแฟนทอง
แม่ขออนุญาตนะคะ
1 นาทีผ่านไปครับยังเหลือเวลาครับ
อู้เหลือเยอะจังเลยครับ
คุณมะขามครับให้คนอื่นทาบ้างครับเขาอยากทาคุณไปครับ
อ๋อ โอ้
สงกรานต์ย้อนหลังเลยค่ะน้องปาย
ขอบคุณนะครับ
โอ้โหไม่เหมือนนามสกุลโอริโอเลย
ขอบคุณนะครับ
ก้มหัวเดี๋ยววันนี้
ขอบคุณนะครับผม ทาเยอะไม่ได้
อุ้ยแป้งมันยังไม่หมดเลยค่ะ
ผมปะ
อุ้ยทำไมแป้งเหลือเยอะจังอ่ะ
คิดถึงสงกรานต์เลยครับ
แล้วทาครบแล้วแป้งเหลือเยอะอ่ะ
ผ่านไปแล้วครับนาทีครึ่งครับถ้าพอใจนั่ง
เหลือเยอะด้วย
แป้งเหลือเยอะทำไงอ่ะ
ประจำที่ได้เลยนะฮะ ถ้ายังไม่พอใจเอาได้อีกครับ
โทษนะคะ
นาทีครึ่งครับ
เราแพ้หรือเปล่า
เอาได้อีก ขอโทษนะคะ ไม่ปลอดภัยแป้งมันเหลือเยอะ
เชิญกล้องจับครับคุณหน่งครับ ตากล้องก็จะเลื่อนผมแล้วนะฮะเดี๋ยวทีมงาน เดี๋ยวหาอะไรติดผมให้พี่นิดนึงนะฮะพี่ก็เกือบจะล้มหลายทีแล้วนะครับ
พี่สิงห์คะอันนี้เขาชื่อบ้านอะไรนะครับ
บ้านโอริโออะไรสักอย่างนี่แหละครับ
อ๋อ
สุดยอดมากนะพี่สิ
แล้ว อ้าว
โอเคครับก็พอใจแล้วนะฮะพอใจแล้ว
ไม่เป็นอะไรนะครับ
ทีมงานที่ในการทาหน้าเขานะฮะเดี๋ยวยังไม่จับยังไม่จับ
ปาคือหายเวลาหลายแถว
เอาให้หนำใจเลยฮะพร้อมนะครับเวลาเดินครับ
แป้งพอไหมเหรอ
แป้งพอหรือเปล่า
ทาได้ทุกคนเลยครับทาได้ทุกคนเลยครับ
เขาอยู่ชื่อบ้านอะไรนะ
หนูจะไม่ทำนะหนูจะยืนดูนะ หนูจะยืนดูทุกคนเลย ไปรู้ได้ไงว่าจะทาเยอะ ใครไม่พอกลับมาเอาแป้งใหม่นะคะ
หนำใจแล้วเชิญนั่งได้ถ้าไม่หนำใจเอาอีกได้ครับผมเวลายังเหลือครับนาทีกว่าครับไอ้2 นาทีกว่าครับ
ขอโทษด้วยคนนะคะ เอาอีกไหมแป้งไม่หมดอ่ะยังไม่ถึง3 นาทีเลย
อ้าว แล้วหัวหน้าทีมคุณ
ถึงกระเป๋าแป้งออก
แล้วหัวหน้าทีมคุณจะมีที่ว่างทาผมไหมครับเนี่ย
ถึงกระเป๋าแป้ง โอเค
เอาอีกไหมยังไม่ ใครเป็นคน
อ๋อ ขอบคุณครับ อ๋อ
น้ำใจยังน้ำใจยัง
มาจากบ้านป้าปายนี่เอง
โอเค เอาปรบมือปรบมือ เริ่มครับ3 นาทีครับ
มา
ไม่ที่แรกเห็นพี่กวนมาไม้กองกูไปไหนเนาะ
ไม้ข้อหงาย
ไปเขาเขียนหนวดให้ผมเหรอ
ยังครับยังเหลือครับเพิ่ง12 วิครับ
ไปเขาเขียนหนวดให้ผมเนาะเอาหนวด
เฮ้ยทำไมเอามาเยอะไง
รับตารับตา
หมดหนวด
มาแล้วนะกู
ผ่านไปแล้วครับ30 วินาทีนะฮะ
มีแล้วสายประท้วง
ใจเจ้าฉลาด
เอาเราเปลี่ยนค่ะ
มีกระซิบกันอีกว่าชนะมาเพราะจับฉลากนะครับ
เดี๋ยวพ่อนี่คือไหน
ทีมน้องนุกนะฮะ ชนะมาเพราะการประท้วงแท้ๆนะครับ
เอาเหลือไปไหม
เขาคือว่าไปผู้อื่นนะครับไม่ไปจังไหน ไป เอาพี่สิงห์ครับก็มีเล่นคนเดียวเหรอครับ
ไม่รู้ครับมันเป็นเกมครับคือละเลงได้ทุกคนครับ
เอาเหรอครับ
แต่เขาเข้าพร้อมกันครับเขาไม่เข้าทีละคนเองครับ
เดี๋ยวไลฟ์สดก่อน
สามตาสามตา
ช่างภาพจับหน้าน้องๆที่มาแข่งขันพร้อม น้องปายด้วยนะครับ
เต้า
คุณหมอ เขา
เหลืออีก1 นาทีสุดท้ายครับ
ผมอยากรู้มากเลยเขาบอกว่าหนูรักน้องรักน้อง รักอะไรครับเนี่ย
พี่กวางพี่กวางพี่กวาง
คุณนุกยังละเลงต่อ
เอายังไม่พออีกแล้วเนี่ย
ว้าย
15 วิครับ15 วิ
เบิร์ดแล้ว
โอ้
เดี๋ยว
เอาเต็มเวลา3 นาทีเลยฮะทีมนี้
ผมขอร้อง
เหมือนแค้นมาครับ
อย่าทำแฟนผม
โอ้โห
ขอร้องครับ
นี่ขอร้องเลยเหรอ
หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลา
อย่าทำแฟนผม
ใส่ตั้งแต่คนแรกเลยคุณใส่ตั้งแต่คนแรกเลย
ผมขอร้อง
คุณใส่ตั้งแต่คนแรกเลย
อย่าทำแฟนผมเลย ผมขอร้อง
เขาบอก
พี่ผมขอร้องอย่าพอแล้วนะอย่าทำเขา เขาเปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจของผม
คุณไม่ต้องพูดเลยคุณกลับไปเลย
เชิญเชิญเชิญคุณนุกครับ โอเค ติดได้ตามอัธยาศัยเลยครับ3 นาทีครับ จับเวลาครับ
ทีมงานเทสหมดครับ
แต่งหน้าก่อนค่อยพันแต่งหน้าก่อนค่อยพัน
เออนะคะ
มาแล้ว
ไม่
มีกรรไกรครับคุณนกครับมีกรรไกรให้นะฮะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวไว้ก่อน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 
คุณจำหน้าเทปผมเทปนี้ผมไว้นะถ้าเทปหน้าคุณโดนอ่ะ
เทียบก่อนกูก็เขียนหมด
เทปก่อน
เดี๋ยวเขียนพี่ก่อน
30 วิผ่านครับ30 วิผ่านครับผม
เขียนผม
ถ้าย้อนกลับไปไม่ใช่ผมคุณ
มันจะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวไหมครับเนี่ย
ก็แล้วอันนี้มันเป็นเกมครับคุณนก
ใครเป็นครอบครัวคุณเนี่ย
ต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นเกมของทางรายการเขาให้ทำครับ 1 นาทีผ่านไปครับเหลือ2 นาทีครับผม
จำหน้าผมวันนี้ไว้ให้ดีๆนะ
เสือสาว ผมไม่เขียนคนเดียวหรอกผมก็
ปากด้วยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไป
1 นาทีครึ่งแล้วฮะ1 นาทีครึ่งครับ
ต่อเลยพี่ต่อเลย
อันนี้ใส่เสื้อผมมานะ เอาแล้ว อ๋อ
อีก15 วิครับอีก15 วิครับ
เกี่ยวนะเราวันนี้นิดเดียวนิดเดียว
5 วิครับ5 วิครับ
โอเคหมดเวลาครับหมดเวลา
หมดเวลาครับหมดเวลาครับปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ ลุกขึ้นมาเขียนหน้าได้เลยครับผม
เบาๆที่สุดนะเบาๆที่สุดนะ
เชิญตากล้องมาจับหน่อยฮะ
วัน
เบาๆนะ
นี้ผมจะให้เกียรติเขาผมจะไม่เขียนหน้าแต่ผมจะเขียนมือเขา
นี่ ลองดูสิเขียนว่าอะไร
เดี๋ยวนุ๊กจะเขียนมือเขานะวันนี้
อย่าบอกนะว่าจะเขียนบอกรักกันอ่ะ
เอาที่มือผมเลยเนี่ยดีกว่า
เรื่องไม่ถึงใจผมเลย
เอาละ
ไม่
โอ้ย
โอ้ยใกล้ๆผม
บ้านนั่นบ่ เอาละ
สักไล่วะ
ตอนนี้ผู้ชมในห้องส่งอึดอัดมากนะฮะ เพราะไม่มีมือถือให้ถ่ายภาพ เพราะว่าผมยึดมือถือไว้หมดเลย เพราะว่าหลังจากหลาย EP ที่ผ่านมานะครับ ผู้ชมทางบ้านเอาภาพไปปล่อยลงใน TikTok นะฮะทำให้ทางรายการปรึกษากันแล้วว่ายึดมือถือไว้ก่อนนะครับ
พี่เอาครับ
จริงๆก็ไม่อยากยึดหรอกนะครับแต่ว่า หลายๆ EP นะก็ยังมีภาพหลุดภาพหลุดภาพหลุดอยู่นะฮะก็เลย EP หลังๆเราได้ยึดมือถือไว้ทุกคนนะครับ
เอา
ที่มาร่วมรายการนะครับ
เยี่ยมมาก
ง่าย
เนี่ย
ถ้าผมอาศัยจังหวะการกดเร็วกว่านั้นน่าจะทันนะ
ก็ผมอยากจะบอกว่าประสบการณ์อ่ะเขามีไว้ให้จำนะครับ
ทีหลังถ้าเป็นอันรอบสุดท้ายใส่สักสีหน้าเลยนะครับมันจะได้ตอบไม่ได้
ก็บอกแล้วว่านุกน่ะเขาเร็วทุกอย่าง
นั่งเย็น
ตั้งแต่พฤติกรรมแล้วก็เอวก็เร็ว เร็วทุกอย่างนะครับ
ปล่อยเขาวาดกันไปปล่อยเขาวาดไป
โอ้โห รักกันมากนะไม่กล้าเขียนหน้าฮะ โอ้โหลำเอียงมากครับคุณนุกครับไม่เอาสักนิดแล้วไม่เอาคิ้วคันธนูให้เขาสักหน่อยแล้วฮะ
อ๋อ อาทิตย์นี้ตั้งใจไว้ว่าจะประคบประหงมเขาครับ
นี่ ยังเหลือเวลาครับ50 วิ
แต่ไปอีกเทปก่อนนะครับ เอาละ หลายใจแล้วเนาะหลายใจแล้ว
หลายใจหลายใจเอายังมาเนี่ย
โอ๊ย เจ๊เกือบเร็วมาดิ
เร็วครับเร็วครับเหลืออีก40วิครับ
เตรียมถอดไว้ก่อนเด้อ มาข้างนี้มา
โอ๊ย
เอา ยกมานี่เหยียบขาผมเลยผมยอม เวทหยังกะกรีดไปเบิด
สีแดงอ่ะ โอ๊ย ท่าเร็วลงมานี่
หมดเวลาครับคุณนกครับหมดเวลา
โอเค
ไปครับ
พอดีครับหมดเวลาครับปรบมือครับผม พร้อมนะครับไปครับ3 นาทีจับเวลาครับ
โอ้
เริ่มเลยครับ เขียนใครก็ได้ครับเขียนได้ทุกคนครับ
เต็มที่พี่
นุกโคตรเหมือนโตโน่เลยอ่ะ
ฮะ
นุกโคตรหล่อเลยเหมือนโตโน่มาก
คนชมแบบนี้แสดงว่าคนย่องกินซื้อๆถอดออกมวกนะเอาไว้
เฮ้ย ถอดได้ไงวะ
นี่ไม่ได้เพื่อน
อุ้ยอันเนี้ยล้างยาก เอาอะไรคะ
เอานี้ขึ้นก่อนมันจะได้สวยๆ
แหววเราเพื่อเธอ
ขนาดปลายเอามือบังไว้แล้วน่ะยังไปจับได้อีกนะน่ะ
ช่วยกัน
เบาได้เบา
เบาได้เบาเบาได้เบา
ชีวิต
เป็นคนที่อาย คิ้วด้วย
เอาแค่หนวดพอ
โอ้ยเอาหลายเด้อเป็นงานวันเกิดอยู่ งานวันเกิดอยู่เด้อ
เออ
เฮ้ย
โอ้ ขอเถอะ พี่สิงห์มีแว่นด้วย ครั้งเดียวก็พอ
ชีวิต
ยังมีเวลาครับ
มีคิ้วด้วยอ่ะ
ผ่านไปแล้วครับ1 นาทีครับ1 นาทีผ่านครับ
เอิญไม่ต้องพูดเลย
โอเขียนคิ้วไว้ เอาเอิญสักคิ้วเอิญไม่เอาไหม
เอาคนนี้ด้วยสิคนนี้ด้วยสิ
ไม่ชอบแป้งมึงทา
เหลืออีก2 นาทีนะเหลืออีก2 นาทีครับ
ไป
อาย
มีแว่น
คอ
ของหนูมีแว่นเหรอ
ทาปากเนี้ยวันนี้เขาปากซีดเกินไปทาปากหน่อยพี่ ทาปากหน่อยทาปากหน่อย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เดี๋ยวนะคะเติมแป้งก่อน
อุ้ย
สงสารไป
สงสารไป สงสารไปด้วย
ทำไมทาปากแค่นั้นเองวะ
เดี๋ยวเจอดี
มีแถม
จะคันปาก
ไม่มีบอกกันด้วยเหรอเอาไปทำเอาทางหู
เอา
โค้งหน้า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 บอกหูบอกหูโค้งหน้าสิ มันมีแบบไม่ให้ทำด้วยเหรอ
น้องบอกแป้งมันเยอะเกินมันเยอะอ่ะ ไม่ใส่เลย
โอ้ยแป้งมันเยอะ
2 นาทีแล้วครับ2 นาทีแล้วฮะเหลืออีก1 นาทีสุดท้ายครับ
ก็ไอ้ ทำไมเขาเหมือนไม่ให้ผมทำอ่ะ
ครับรังเกียจ
เอาเอ้ย
เอาทุกคนเราทำแป้งหมด
อะไร
โดนคนอื่นน่ะไปทำคนอื่นด้วยไปเชิญครับอะไร
หนึ่งอัน
เอาเลยเอาหัวหน้าเลย
ยังไม่ได้
เฮ้ยเอิญ โอ้ย
อีก40 วินาทีฮะ
เอาละ
ให้คนอื่นด้วยครับคุณนกครับ
เยเวส
ผมไม่เกี่ยวกับแป้งนะผมไม่เอา
โอเคโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ
คนเหนียวดูก็มู
20 วินาทีสุดท้ายครับ
คอยังไม่ขาวเลย
ไป
หน้าผากด้วย เอาสีชมพูได้ไหม
ลงออกได้ไหมอะหัวใจอะ
มันเหลือไหม
10 วิครับ10 วิครับ insert เลย insert เลย ไปกลับนะ หมดเวลาหมดเวลานะสำหรับบทลงโทษของเรา
ขนาดของ
มี EP ไหนที่ผมจะไม่โดนหรือเปล่า
กลับไป
ดูหน้าปะ
อะไรนะ ไหน
ไปนอนน้อยก็จะไป
ค้างไปที่ไป
และบุคคลที่สุดยอดนะครับ หรือหัวหน้าทีมนั่นเองนะครับ ในปี